สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ลุงนินูมีเสื้อใหม่นะครับเสื้อใหม่ของลุงนินูนะครับ วันนี้ลุงนินูมีภารกิจที่ The Exclusive อีกแล้วก็มันใกล้ครับก็เลยมาเที่ยว The Exclusive บ่อยหน่อยหนึ่งวันนี้ลุงนินูตั้งใจว่าจะหาปลาเอาไปประกวดนะครับเพราะว่ามันใกล้เทศกาลประกวดปลาของงานประมงน้อมเกล้าแล้วนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามีปลาสายพันธุ์อะไรบ้างแต่วันนี้ลุงนินูก็มาหาปลาเล็กเพราะว่าปลาใหญ่เนี่ย มันขนย้ายลำบากแล้วก็ค่าสมัครแพงนะครับฉะนั้นการประส่งประกวดปลาของลุงก็จะเน้นๆหน่อยนะครับก็จะส่งเป็นปลาเล็กเพราะว่าเรา handle ง่ายตอนนี้ก็อยู่ที่ The Exclusive ก็คุยกับคุณเดี่ยวไว้ครับว่าจะมาดูปลาเอาไปประกวดก็เดี๋ยวเดี่ยวเขาจะคัดปลาไว้ให้ส่วนหนึ่งนะครับสักสามสี่ตัวก็เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นปลาสายพันธุ์อะไรก็น่าจะใช้หวังผลได้ในระดับหนึ่งครับเดี๋ยวลุงนินูพาเข้าไปชมครับ ทุกคนครับตอนนี้ลุงก็ให้ คุณมะเดี่ยวนะครับตักปลาที่สามารถจะใช้ในงานประกวดงานประมง มาให้ประมาณสักหกตัวนะครับก็วันนี้ที่ลุงมาทำคลิปเนี่ยวันที่สิบเจ็ดและสิบเจ็ดพฤษภางานประมงเริ่มรับสมัครวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับเดี่ยว
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองนะครับครับก็ปลาปลาชุดนี้ก็ ฝีมือการคัดของเดี่ยวนะครับคัดขึ้นมาให้ลุงกับทุกคนนะครับได้รับชมไปด้วยกันแล้วก็มาดูครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับก็คือ
ได้ครับ
อ่า ให้บรรยายทีละตัวเลยครับว่าตัวไหน เดี๋ยวลุงเป็นคนจับดีกว่า
อ่าได้ได้ครับ
ลุงเป็นคนจับลุงเป็นคนจับ
อ่า
เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ครับเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ ตัวนี้นี่น่าจะไซส์ประมาณสัก
ยี่สิบแปด
ไม่ถึงไม่ถึงสามสิบเนาะไม่ถึงสามถ้าจะส่งก็ส่งประเภทซันเก้ไม่เกินสามสิบเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง ซันเก้ ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ให้รายละเอียดหน่อยครับว่าเป็นปลาจากฟาร์มอะไร
ตัวนี้เป็นของซาไกนะครับ
อู้สกายนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ค่อนข้างพร้อมนะครับแต่ลุงคิดว่าส่วนตัวนะพร้อมดำนี่ดีมากแดงโอเค
อ่า
pattern ดีขาดแต่ความขาวเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ
ขาดแต่ความขาว แต่ตัวนี้บางคนอาจจะแบบงงเฮ้ยซันเก้ทำไมไม่มีดำขึ้นมาบนหัวอย่างเงี้ย
<laughs>
อ่าแต่จริงๆแล้วมันมันก็เป็นไปได้นะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าดูลักษณะการเกิดดำแล้วมันน่าจะเป็นซันเก้ มันก็ดูมีความเป็น unique นะ
อ่าใช่ครับมีเสน่ห์ดี
อ่าถ้าเกิด บางคนอาจจะแบบเอาออก
ก็ได้ใช่ครับ
อ่าเอาออกได้เนาะตัวนี้เอ่อคิดว่าน่าจะหวังผลได้ในระดับหนึ่งนะถ้าเกิด condition ผิว
ใช่ครับ
ครับ มาถึงตัวต่อไปตัวต่อไปตัวนี้เป็นปลาสายพันธุ์ตันโจซันเก้โอ้ยดอกดำดูวางสวยมากเลยตัวนี้ครับ
ตัวนี้ของโอย่าครับ
ของโอย่าอ๋อ โอย่านะนอกจากอาซากิแล้วก็มีซันเก้ตันโจซันเก้
อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้ก็แทบจะไม่ต้องศัลยกรรมอะไรเลยนะครับไม่ต้องเก็บรายละเอียดเลย
อ่าโหแล้ว นี้ครับ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ
ก็ธรรมชาติแล้วก็ดอกดำโอ้วาง balance มาก body ก็ดูแข็งแรงนะครับ body ดูแข็งแรงอยู่ ก็ถือว่าเป็นสองตัวที่น่าจะใช้ในงานประกวดได้อ่าต่อไปนะครับต่อไปตัวนี้ pattern แล้วก็คุณภาพดีมากนะครับอ่าตัวนี้
ตัวนี
นี้น่าจะเป็นอะไรโอย่าไหม
้ ตัวนี้ของทานิคุชิครับ
อ๋อเป็นของทานิคุชิอ่าทุกคนครับลองดูครับรายละเอียดของปลานะครับรายละเอียดของปลาคือเป็นปลาสามตอนแต่ก็คือแดงเนี่ยเดี๋ยวลุงจับให้ดูดีกว่า อ่าเห็นไหมครับแดงตามขอบเกล็ดเนี่ยมันคมอ่ะแล้วก็มี ความสม่ำเสมอ แต่ณวันนี้ลุงคิดว่ายังไม่ถึงกับพร้อมมาก แต่ถ้าเกิดเลือกให้ลุงไปเลี้ยงนะลุงลุงชอบตัวนี้ เพราะว่าความ balance ของแดงดูดี pattern ดูดี แดงคม เป็นของทานิอุชิ
ใช่ครับ
ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบสี่
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ใช่ครับวันนี้
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะ จริงๆแล้วปลาไซส์เนี้ยลุงไม่ลุงไม่ค่อยซีเรียสนะเรื่องตัวผู้ตัวเมียเพราะว่าจริงๆแล้วมันดูไม่รู้หรอกอ่ะเดี๋ยวลุงจับให้ดูนิดนึงก็ได้ เนี่ยมันก็ตุยๆหมดแล้วเวลาที่ปลามันกินอาหารน่ะ
ใช่ครับใกล้เคียงหมด
มันก็เออเพศเนี่ยอย่าไปใส่ใจอะไรมากนะครับ เลือกที่คุณภาพของปลามากกว่า ส่วนไอ้เพศเนี่ยมันก็เขาเรียกอะไร เป็นเป็นเป็นโบนัสแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดได้เป็นปลาตัวเมียนะครับอ่าพอจะบอกได้ไหมครับว่าปลาที่เราดูดูกันอยู่น่ะราคาประมาณเท่าไหร่บ้าง
อ่าใช่ครับ ถ้า
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีกว่า
ชุดนี้ใช่ไหมครับมีสตาร์ทอยู่ที่หมื่นห้าขึ้น
หมื่นห้าขึ้นนะครับ
เป็นรายตัวนะครับ
เป็นรายตัว
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ตัวนี้น่าจะหวังผลได้นะครับ น่าจะหวังผลได้เลยตัวนี้เพราะว่า
อ่าใช่ครับอันนี้พร้อมนะครับอันนี้
พร้อมแล้วก็ ในบ้านเรามันมีน้อยด้วย
ถ้ามีน้อยพี่สวยๆหายากด้วยใช่ครับ
มันไม่ค่อยมีคู่แข่งเออ เออคู่แข่งมันไม่ค่อยมีตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก สามสิบ นะสามสิบ
อ่าประมาณประมาณใช่ครับ
สามสิบนะ เป็นคินโชว่า pattern ก็ดูดีนะครับหนึ่งสองสามสี่ตอนเลยอ่าตัวนี้ ก็มีความเงานะครับ อาจจะมีหัวนิดนึงครับ ที่อาจจะมี รอยด่างๆนิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค
อ่าใช่
อ่าแล้วก็มาถึงตัวเล็กที่เดียวเป็นคนตักให้ขึ้นมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม พระสมเด็จพิมพ์นิยมเลยนะครับ เป็นปลาสามตอน
อ่า ตอนใช่
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นทานิ
ใช่ครับตอนนี้
ทานิเนาะอ๋อ ก็ดูดูแล้วนะครับ pattern ได้หมดเลยก็ถึงตัวที่ลุงเป็นคนเลือกขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่าตัวอื่นแต่ตัวนี้
อ่า
ถ้าพูดกันตามตรงลุงว่าสีมันยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
อ่าใช่ใช่ครับสียังส้มนิดนึง
นะสียังไม่ถึงเท่าไหร่แต่เป็นปลาที่มี body ดูแข็งแรงอยู่นะครับ
ใช่ครับโครงสร้างดีมาก
แล้ว หัวเหือดูใหญ่ ตัวนี้ก็ต้องใช้ฝีมือนะครับในการในการเลี้ยงนะ ตัวนี้ไม่ใช่ปลาประกวดนะวันนี้
ใช่ครับ อาจารย์ประกวดแบบนี้ใช่ครับ
อ่าอ่าเป็นปลาที่เลี้ยงใหญ่แล้วก็เลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ ดึงศักยภาพของปลาออกมาให้ได้ เต็มที่นะครับ
ใช่ครับ
ก็รวมๆแล้วชุดนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่ประมาณหมื่นห้า
ใช่ครับ
หมื่นห้าก็ยังทันนะครับยังทันนะครับ เพราะว่างานประกวดปลาของ เอ่อ ที เอ็นพี
ที เอ็น พี ใช่ครับ
งานประมงเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบสอง
เอ่อยี่สิบสองใช่ไหมครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสองนี้ใช่ครับ
แล้วก็ไปแข่งขันหรือว่าเอาปลาไปประกวดวันที่สามวันที่สี่อ่าอ่า
วันที่สามวันที่สี่ใช่ครับสองวันประกวด
ก็ รีบตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลที่กำลังมองหาปลาสวยๆประกวดนะครับ
ใช่ครับ
แต่ลุงคิดว่าอันนี้เป็นแค่ออเดิร์ฟใช่ไหมอ่าเป็นแค่ออเดิร์ฟอ่าถ้าเกิดแบบอันนี้มันก็ในมุมของลุงอะลุงว่ามันก็มีโอกาสติดรางวัล
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ อ่า
อ่าในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ใช่รางวัลที่มันเป็น
ใช่ครับ
major มากอ่า
ไม่ใช่มากใช่ครับ
นะเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าปลาที่มันจะไปลุ้น
ใช่ครับ
major เนี่ยคือมันก็ต้องมีคุณภาพที่
ที่กว่านี้
ที่ดีกว่านี้ แล้วก็
อ่าใช่ครับ
ราคามันก็อีก step หนึ่ง
อ่าใช่เป็นหนึ่งใช่ครับ
นะครับ ดังนั้นเราก็ถ้าเกิดเป็นมือใหม่อยากจะเข้ามาในวงการประกวด
อ่าครับตัวนี้ตัวนี้เลยใช่ครับตัวนี้
อ่ะชุดนี้เลยชุดนี้เลย ก็ไปลุ้นหวังผลเลย
ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยานะครับก็หมื่นห้าเนี่ยก็ลองมาดูครับลุงคิดว่ามีหลาย
ใช่ครับ
ๆ ตัวที่ คุณคุณภาพแล้วก็คุณภาพของมันเกินราคา
เกินราคาใช่ครับ
นะนะเดี๋ยววันนี้พอจะให้ดูปลาสวยๆสักตัวสองตัวได้ไหมครับอ่านะนะโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูเซตต่อไปนะครับรับรองว่า
ได้ได้ได้ครับ
จี๊ดครับ
ได้ครับผม
ทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่ในโซนลับนะครับโซนลับของ The Exclusive koi farm ก็เป็นโซนด้านหลังซึ่งปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้มีลูกค้าเข้ามาในโซนนี้นะครับเพราะว่าเป็นโซนของปลาเก็บหรือว่าเป็นปลา condition ประกวดตอนนี้ มะเดี่ยวก็ตักปลา ให้เรา ชมสองสามตัวนะครับไม่ค่อยต้องตักมากเพราะว่าเป็นปลาที่ condition ก็ไม่อยากไปกระทบกระเทือนเยอะก็ถือว่าเดี๋ยวเข้ามาดูครับว่าเป็นปลาอะไร แต่นะครับลุงขอสงวนสิทธิ์นิดนึงถ้าเกิด เอฟ ซี ของลุงหรือว่ามาจากช่องลุงอ่ะโซนเนี้ย ก็ อย่าไปขอดูนะครับเพราะว่าดูเฉพาะโซนด้านหน้าเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้เปิดอันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษ อ่าเป็นปลาของลูกค้าแล้วก็เป็นปลา condition ฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้ามาชมนะครับก็ถือว่าเป็น secret นะครับ secret ของ The Exclusive koi farm ตอนนี้ก็กำลังตักปลามานะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูนะครับว่ามัน ต่างกันยังไงนะครับด้วยคุณภาพแล้วก็ราคา เดี๋ยวลุงก็ช่วยนะครับเพราะว่า เราช่วยกัน ช่วยกัน แต่นะครับลุงก็ขอสงวนนี้นิดนึงบ่อเนี่ยมันเป็นบ่อหวังผลของฟาร์มเขานะครับฉะนั้นลุงก็จะไม่บอกไซส์นะครับเพราะว่าคลิปที่ลุงถ่ายอยู่นะถ่ายวันที่สิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะให้ลุงให้หลานให้หลานเขาลุงนะครับตัดลงวันนี้เลยนะครับเพราะว่าจะได้ทันนะครับทัน ในงานประกวด ก็ ปลาชุดนี้ลุงจะไม่บอกไซส์นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆก็เข้ามาที่ The Exclusive แล้วก็มาถามกับคุณเดี่ยวโดยตรงนะครับ ตัวไหนดีครับ โคกัว สังเกตอ่ะสังเกตไหม ปลาเขาไม่ได้อดอาหารนะเพราะว่าเราไม่นันนัดมาก่อนนั้นปลามันก็จะแบบไม่ได้อดอาหาร ทุกคนครับก็มาถึงชุด Secret Prawn นะครับเป็นปลาจากบ่อลับด้านหลังฟาร์มนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้เดี่ยวนะครับให้รายละเอียดของปลาแต่ไซส์ไม่ต้องบอกนะครับไซส์ไม่ต้องบอกไซส์ไม่ต้องบอก
อ่าได้ได้ อ่า
ครับมาดูปลากันเลยครับ
นี่ครับมาเลย ชุดนี้จะเป็นของ มิยาตาเกะนะครับมิยาตาเกะ
โอ้โห ก็เทียบคุณภาพของแดงแล้วสว่างกว่าชุดเมื่อกี้เยอะมากนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
แต่แต่วันนี้พอดีลุงอ่ะต้องขอโทษจริงเพราะว่าลุงไม่ได้นัดมาก่อนฉะนั้นปลาเนี่ย
ไปกินอาหารด้วย
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้ตักด้วยเพราะว่าสงสารปลาเวลาเขากินอาหารมาบางทีอาจจะมีแบบอ่าเอวอะไรเล็กๆนะครับเพราะว่าปลาเล็กเวลากินเยอะๆเนี่ยเขาจะมีเอวอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วเป็นปลาที่โครงสร้างดีทุกตัวนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ อ่า ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นไหนๆอยากให้เอ่อเดี๋ยวเล่าถึงฟาร์มมิยาตาเกะนะครับว่าอ่าจุดแข็งของเขาเนี่ยจะมีปลาสายพันธุ์ไหน
ส่วนใหญ่ของมิตาเกะจะเป็นพวกโคกุเป็นหลักนะครับ
เป็นปลาหลักใช่ไหมครับเป็นปลาหลัก
ใช่ครับที่เขา เพาะมาเพื่อในการทำปลาประกวดอย่างเดียวในที่ญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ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 ก็คือในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขาสายแข่งในเรื่องปลาเล็กประกวดอ่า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 
ใช่ปลาเล็กประกวดปลาถุงพวกนี้ใช่ครับ
อ่าชุดนี้เป็นพวกอ่าจัมโบ้โตไซหรือว่าเป็นเป็น small นิไซ
พวกนี้จะเป็นนิสัยครับ
นิไซอ๋อเป็น small นิไซอ่าครับนั้นก็เรื่องคุณภาพของแดงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับแน่นมากแต่เขาบอกแล้วนะยังบอกอย่างที่บอกคือคือปลาประกวดนะครับถ้าปลาแบบโตไซเนี่ยมันโตเร็วๆแดงมันตามไม่ทัน
ใช่ อ่าใช่ใช่
นั้นเราก็ต้องแยกออกนะครับว่าถ้าเกิดอยากได้ปลาประกวดมันก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นปลาที่ไม่โต
อ่าใช่ อ่าใช่ครับสามารถ
ครับถ้าเราเลี้ยงแบบปกติมันก็จะโตโตได้เหมือนกัน
ก็โตได้ ใช่ครับ
ครับก็เป็นมิยาตาเกะ
ใช่ครับ
อยู่แถวไหนของของญี่ปุ่นนะครับมิยาตาเกะลุงก็ยังไม่เคยไปเลย
อันนี้ผม เป็นกระรับอันเจ๊จะเป็นใช่
อ๋อเป็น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  secret secret นะครับเป็น secret นะครับอ่าอ่า
ใช่ใช่ครับแต่ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้
อ่า ครับและ
นี่ผมซื้อผ่านที่ยูกิ
อ่า อ่า
ยูกิเป็นคนจัดการให้
ก็คือ ริวกิเขา handle ให้
ใช่ครับ
ครับอ่าชุดนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ยังมีเวลา
นี่มีไลน์ครับ
นะครับอ่าแต่ไซส์ตอนนี้เรายังไม่บอกนะครับแล้วก็ราคาก็มาคุยที่หน้างาน
บอกไม่ได้ใช่ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
มาคุยกันเดี๋ยวว่าเอออยากได้ปลาประกวดจริงๆอยากได้ปลาประกวดจริงๆเพราะว่าอ่าชุดนี้ก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับก็จะเห็นบ่อด้านหน้าส่วนตัวลุงเองก็ยังไม่ค่อยได้เข้ามาด้านหลังเลยครับ
<laughs>
วันนี้ก็ขอเข้ามาในกรณีพิเศษนะครับอ่าตัวนี้เท่าชุดนี้ถ้าจะให้ลุงแนะนำนะครับลุงก็แนะนำตัว
ใช่
เอ่อตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แดงเสมอนะครับแล้วก็สว่างแล้วก็เป็นปลา
ใช่
pattern ดีด้วย นะครับส่วนซันเก้นะครับซันเก้ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่า marking ของดำ balance ดีนะครับแล้วก็เป็นสไตล์ซูมิ make pattern อืม ก็ไซส์ก็เป็นปลาถุงนะครับปลาถุง
ใช่ครับ
ก็ ลุงคิดว่า อาจจะมีรางวัลใหญ่หลายๆตัวเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเลือกถูกตัวหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> จริงๆแล้วปลามันก็คุณภาพใกล้เคียงกันถ้าเราเลือกถูกตัวมันก็โอเคนะครับ ก็อยากให้เดี่ยวฝากนะครับว่าเอ่อ Exclusive เนี่ยมีอีเวนต์อะไรต่อๆไปเห็นใน Facebook อ่า
อ๋อล่าสุดเพิ่งจะมีอีเวนต์นะครับนั่นเป็นกิจกรรมฝากบ่อดินที่ญี่ปุ่นครับเป็นของมารุยเดะนะครับ
อ่า ฝากประเด็น มารุฮิเดะ
ตอนนี้ก็ยังมีเหลือนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ อ่าติดต่อเข้ามาได้ก็คือเอ่อเป็นปลา lucky draw หรือว่าเป็นการ auction นะครับ
เป็น lucky draw ครับ
lucky draw ก็คือในเซตนี้มีปลาประมาณกี่ตัวครับ
ใช่ครับ มีปลาทั้งหมดที่สิบตัวครับ
ยี่สิบตัวแต่เราเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ครับใช่
แต่เป็นราคาที่จับต้องได้มากเลยอ่าก็คือราคาเท่าไหร่พอจะเปิดเผยได้ไหมครับ
ใช่ครับ ราคาตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ
สอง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 นะครับ
พร้อมลงบ่อดินที่ญี่ปุ่นฟรี
ครับพร้อมลงบดินหนึ่ง season
ใช่ครับ
แต่ไม่รวมค่านำเข้า
ใช่ครับลงกันเข้า
แต่แล้วก็ไม่มีคอมมิชชั่นอะไรแล้วก็คือราคานี้จบ
ไม่มีอะไรแล้วจบเลยใช่ครับ
อ่าเหลือแต่ค่านำเข้าอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก็ค่านำเข้าก็ไม่เกินหมื่นนะครับไม่เกินหมื่นเนาะ
อ่าไม่เกินหมื่นต่อตัวใช่ครับ
ประมาณประมาณอ่าเพราะว่ากล่องหนึ่งน่าจะได้สักสองตัวเนาะ
สองตัวใช่ครับ
อ่าก็ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับ
ใช่ครับผม
ก็จะได้ปลานิไซขนาดก็ประมาณสักห้าสิบเนาะ
ห้าสิบอัพแน่นอนนะครับ
อ่าห้าสิบ up up นะครับแล้วก็ถ้าโชคดีดวงดีได้ปลาตัวที่มันสวยนี่โอ้โหก็ถือว่าคุ้มมาก
อ่า คุ้มราคามากใช่ครับที่ญี่ปุ่น
คุ้มราคามากนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ลุงนินูแล้วก็คุณเดี่ยวนะครับก็พามาชมปลา สวยๆนะครับที่จะใช้โรงงานประมงน้ำเก้านะครับงานนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ อ่า
เป็นถ้วยพระราชทาน
มาตรฐานใช่ครับ
อ่านะครับถ้าเกิดใครกำลังมองหาปลาประกวดนะครับก็แวะมาที่ The Exclusive koi farm เปิดทำการทุกวัน
ได้ครับ ทุกวันครับ
ทุกวันยกเว้นวัน
ยกเว้นวันที่สิบหก
วันหวยออก
ไปออกครับ
<laughs> ครับจำง่ายๆนะครับถ้าวันไหนหวยออกก็ ยังไม่ต้องมานะครับแต่เสาร์อาทิตย์วันไหนก็ได้ครับแวะมาได้ตลอด
ใช่ครับ เปิดได้ทุกวันใช่ครับเปิดทุกวันใช่
ครับก็ฝากนะครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ฟแล้วก็ The Exclusive koi farm นะครับฟาร์มทางเลือกสำหรับคนชอบปลาประกวดนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับเดี่ยวก็ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับในการ
ใช่ครับ
condition ปลาแล้วก็หาปลาประกวดในงานประกวดในเมืองไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงนินูแล้วก็
ไม่นอกใช่ครับ
คุณเดี่ยวนะครับลาทุกคนไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค